กราบเรียนท่านประธานสภาทอล์ค ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ เศร้าครับ
เศร้าใจอะไร
อยากตายครับโดยเฉพาะท่านรองนายกรัฐมนตรี เคยคิดบ้างหรือเปล่าครับว่าทุกวันนี้เนี่ยกู้เงินมาจากธนาคารโลกจากธนาคารพัฒนาเอเชียจากธนาคารอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะจากต่างประเทศเคยคิดจะใช้หนี้เขาไหมครับ ผมว่าต่อไปเนี่ยลูกหลานพวกเราเนี่ยคงจะยากจน ไม่มีที่จะยืน ต้องนำโฉนดของประเทศไทยไปจำนอง ก็จะแจกกันสักขนาดนี้ ผมว่าแค่10,000ก็จะแย่อยู่แล้วแจกไม่พอไม่คิดจะส่งเสริมให้มีการศึกษาไม่คิดจะส่งเสริมให้การประกอบวิชาชีพประกอบอาชีพหารายได้ไม่พอ ให้กู้กันง่ายๆดอกเบี้ยสูงๆทำกันแบบนี้แหละครับลองคิดดูแล้วกันครับทุกวันนี้นะครับ ธนาคารทุกธนาคารที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาลสถาบันการเงินต่างๆกว่าจะกู้ได้เลือดตาแทบกระเด็น การกู้ก็ต้องมีเหตุมีผลสมเหตุสมผล ทุกวันนี้กู้กันไม่ได้ ก็ต้องไปกู้เงินนอกระบบ แล้วเงินนอกระบบเดี๋ยวนี้ครับกู้แค่500ต้องแก้ผ้าให้มันถ่ายรูป พอไม่จ่ายก็ไปประจาน
ถ้ากู้250นี่แก้ครึ่งเดียวหรือเปล่า
ถ้ากู้250แก้ครึ่งเดียว
แบบนี้มันไม่ผิดกฎหมายเลยครับ
มันจะไปผิดได้ยังไงครับผิดก็แก้ แบบนี้อะไรที่ผิดกฎหมายก็แก้ให้มันเข้าซะจบ
ให้เจ้าหนี้มาบังคับให้ลูกหนี้แก้ผ้าอย่างนี้มันจะผิดกฎหมายไหม
มันไม่ได้บังคับเขาบอกว่าไม่ได้บังคับเพราะว่าเป็นความสมัครใจ เป็นเงื่อนไขการกู้นะครับไม่ใช่เรื่องการบังคับ
โอ
กู้
้
500แก้ผ้ากู้250แก้เสื้อ ค้างดอกแก้กางเกง คนทุกวันนี้ไม่มีทางออกทำไมจะกู้500ต้องแก้เสื้อผ้า แล้วจะกู้1,000เลยครับยังไงครับต้องพาเมียมาแก้ด้วย กู้ 2,000 นะครับพาลูกมาแก้ผ้าอีก ไปกันใหญ่แล้ว มันจะหมดตัวกันนะครับ
ท่านประนมประท้วงแล้วครับครับ
ท้วงเรื่องอะไรครับ
ขอประท้วงท่านประธานครับมาบอกว่าผมเนี่ย เออาก็จะแจกลูกเดียวเออาก็จะแจกลูกเดียวท่านประมาณครับผมคิดเรียบร้อยแล้วครับว่าการแจกสองลูกเนี่ยมันไม่เหลืออะไรครับท่านประธาน ผมเลย ตัดสินใจแจกลูกเดียวอีกลูกเก็บไว้ก่อนครับท่านประธาน
จะได้มีเหลืออยู่บ้าง
จะได้มีเหลืออยู่บ้างท่านประธานด้วยความเคารพครับเกรงว่าจะเข้าใจคลาดเคลื่อน
ครับ
ผมก็ไม่อยากจะบอกนะครับว่าถ้าคุณไม่มีทางออกคุณก็ออกทางเข้า มันไม่ใช่ ตอนเลือกตั้งมาเนี่ยเสนอนโยบายเยอะแยะไปหมด แถลงมาเมื่อกี้ผมนั่งฟังไม่เคยมีอะไรที่เป็นไปตามนโยบายเลยครับทำในสิ่งที่ไม่ควรจะทำทั้งนั้น จู่ๆเนี่ยขายข้าว10 ปีคิดได้ยังไงเอาอะไรมาคิด แล้วเกิดป่วยกันทั่วหน้า เป็นไงครับต้องรักษาพยาบาลต้องใช้เงินงบประมาณอีก แล้วใครอนุมัติล่ะครับถ้าไม่ผมก็ต้องมาอนุมัติอีก ก็มันป่วยกันทั้งประเทศ
ต้องอนุมัติงบประมาณอีก
ก็ใช่ดิ ไม่หนำซ้ำไม่พออีกนะ ยังคิดจะส่งออกอีก บ้าเลยครับทำลายชื่อเสียงของประเทศนอกจากจะทำลายความศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่อุตส่าห์มอบให้กับท่านเข้ามาดูแลงานของประเทศชาติท่านยังทำลายความศรัทธาของประชาชนทำลายความศรัทธาของคนทั่วโลกต่อประเทศไทย ผมว่าถึงเวลาแล้วครับน่าจะยุบสภาซะแล้วยุบไปเลย ยุบไปเลยครับแล้วก็หาทางออกใหม่ไปดิวใหม่ ให้ทุกคนกลับไปหาพี่น้องประชาชนไปหาความจริงว่าตอนนี้ประชาชนเขาต้องการอะไรเขาอยากจะได้อะไรอยากให้การแก้ไขปัญหาของชาติเป็นอย่างไรยุบสภา
ครับก็ฝากให้รัฐบาลได้คิดขอบคุณครับท่านประมาณเรืองวัฒนวณิชนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการอภิปรายสรุปของผู้นำพรรคฝ่ายค้านนะครับเชิญท่านเสน่ห์ศรีสุวรรณครับเชิญครับ
ท่านประธานสภาทอล์คครับ ท่านประมาณครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปขอร้องให้ท่านประธาน มายุบสภาทอล์ค ตอนนี้เขาไม่จ้องยุบสภาทอล์คครับเขาจ้องยุบพรรคอยู่ครับท่านประธานครับ นี่ผมก็เป็นห่วงไอ้ก้าวสั้นของผมมันจะได้อีกกี่ก้าวท่านประธานครับ นี่ก็นั่งจ้องอยู่เนี่ยครับมันจ้องยุบพรรคมากกว่ายุบสภาทอล์คครับท่านประธาน ผมจะเรียนอย่างนี้นะครับ คือวันนี้ฟังแล้วมันก็ไม่สบายใจ ท่านเอกมาบอกบนว่าโอ้โหเก่งมากไอ้นั่นก็แพงไอ้นี่ก็แพงทุกอย่างนี่ดู ยางพาราอะไรแพงหมด ผมดูรัฐบาลที่มีผลงานที่เป็นของราคาถูกก็มีครับท่านประธานครับ
อะไรครับ
ยาบ้าครับ ถูกกว่าเดิมเยอะเลย ตอนหลังเหลือ3 เม็ดร้อยครับท่านประธาน ต้นทุน2 บาทเองครับท่านประธานเหลือเชื่อไหมครับถูกไหมครับไอเนี่ยผลงานมาเชิดชูหน้าชูตาอยู่แล้วครับท่านประธาน
ถูกลง
มันได้ยังไง ใช่ไหมมันว่าคุย รัฐบาลแถลงผลงานทุกบ้านไม่ยากจน พอไปเช็คแล้วบ้านไม่จนแต่เผอิญเจ้าของบ้านมันจนครับท่านประธานครับ มันมีเล่ห์เหลี่ยมฮะมีอภินิหารทางกฎหมายครับมาอธิบายได้เห็นไหมฮะท่านดูสิครับ มาผู้บ้านไม่ยากจนแต่เจ้าของบ้านจนช่วยไม่ได้เป็นว่านะถูกไหมครับ
เป็นอภินิหาร
อภินิหารและเป็นรัฐบาลที่นอกจากฝนตกเมื่อไหร่น้ำท่วมแล้วแต่สิ่งที่ฝนไม่ตกก็สามารถทำให้ท่วมได้สำหรับประเทศนี้ก็คือหนี้ท่วมครับท่านประธานครับ
ไม่เกี่ยวกับฝนตกเลย
มันไม่เกี่ยวกับฝนตกแต่มันทำให้ท่วมได้ตลอดเวลาถูกไหมครับหนี้ท่วมครับนะครับและที่น่าตกใจคือหนี้ภาคครัวเรือน ตอนนี้มันก่อสองทางครับท่านประธาน ครัวเรือนก็เพิ่มมากกว่า 90% แล้วตอนนี้นะครับหนี้สาธารณะก็คือหนี้ของประเทศก็เพิ่มอีกครับเพิ่มสองฝั่งนะครับนี่จะมาไล่กันอยู่แล้วครับท่านประธาน ไอ้ภาคครัวเรือน 90 กว่าเปอร์เซ็นต์สาธารณะนี่ปาเข้าไป 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ไปตั้งเพดานไว้ 70 เชื่อแต่ครับรัฐบาลชุดนี้อยู่มันเต็มแม็ก 70 แน่นอนเลยครับดูครับท่านประธาน น่ากลัวนะครับท่านประธานยังไม่รู้ตัวอีกโอ้ยทุกบ้านไม่ยากจน มันมีแต่พวกคนรวยเท่านั้นที่ไม่ยากจนนะครับท่านประธานมันดูแล้วมันดูได้ที่ไหน ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ท่านประธานเขาบอกวันนี้เนี่ย สถานการณ์โควิดผ่านไป หลายคนประชาชนบอกอะไรฮะ ไม่กลัวติดโควิด แต่กลัวติดเครดิตบูโรครับท่านประธานครับ
หนักกว่าโควิด
โควิดติดอย่างมากก็สัก5 วัน 6 วันเดี๋ยวนี้เหลือสัก 4-5 วันนี้ก็หายแล้วครับถูกไหมครับ แต่ติดเครดิตบูโรนี่6 ปีครับท่านประธานครับ ไม่ต้องทำมาหากินอะไรกันไม่มีธุรกรรมไม่มีอะไรคิดจะแก้ไขอะไรบ้างไหมสุดท้ายมันไปหนี้นอกระบบต้องไปถ่ายภาพต้องอะไรก็เพราะมันเข้าไปในระบบมันไม่ได้ครับท่านประธาน แล้วดูสิเนี่ยทำเป็นคุยมาจัดระบบแหมเอาพวกบรรดาเลยนะคนที่เป็นหนี้ทั้งหลายเนี่ยนะครับมาคุยมาเคลียร์ให้มาลงทะเบียนท่านประธาน แล้วลงทะเบียนคนเป็นหนี้ตั้งเท่าไหร่พยายามเต็มที่เลยมาลงทะเบียนทั้งหมดเนี่ยประมาณ 150,000 คนเท่านั้นเองครับท่านประธาน
น้อยมากครับ
จิ๊บจอยใครจะกล้ามาและให้มาลงทะเบียนว่าใครเป็นคนปล่อยหนี้นอกระบบ แล้วแก้นี้ไปได้เท่าไหร่ครับแหมคุยซะอย่างดีเลย 1,200 ล้านครับท่านประธาน จิ๊บจอยจริงๆครับเห็นไหมฮะ เมื่อก่อนนี้คนบอกว่าได้ทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใคร
แล้วเดี๋ยวนี้ครับ
เดี๋ยวนี้ได้ทองเท่าเม็ดถั่วใครอยากได้ผัวก็เอาไปท่านประธาน บางคนว่าอะไร มีทองท่วมหัวไม่ต้องมีผัวก็ได้ มันหมดค่านิยมไอ้พวกนี้ถูกไหมครับเด็กมันถึงเกิดใหม่น้อยนะเรื่องนี้มันสำคัญมากทีเดียว และอีกนโยบายหนึ่งที่มันทำให้ประเทศของเราล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่าสำหรับรัฐบาลก็คือ นโยบายดูแลผู้สูงวัยครับผู้สูงอายุครับยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยตัวเองก็สูงวัยสูงอายุกันไปแล้วแต่ไม่ได้ดูแลอะไรครับยังไม่มีพรบไม่มีอะไรเข้ามาผลักดันเลย ไม่มีกฎหมายอะไรมารองรับเลย เพียงแต่ว่าทำหลอกล่อกำลังจะออกไอ้หวยกระเสียวอะไรมาเนี่ย แต่มันจะเสียวต่อเมื่อคุณยังไม่ถึงวัยผู้สูงวัยครับท่านประธาน ไม่ได้แก้ตรงจุด หวยนี้ต้องเล่นก่อนที่จะเกษียณก่อนที่จะเป็นผู้สูงวัย หลังจากเป็นผู้สูงวัยเล่นไม่ได้ครับเล่นกันเองยังไม่ได้เลยครับท่านประธาน เห็นไหมฮะนี่มันหลอกล่อนะเป็นนโยบายขุดหลุมพรางนะท่านประธาน ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกผู้สูงวัยแต่หากินกับผู้สูงวัยว่าพอถึงสูงวัยเบิกได้แต่การจะเบิกได้มันต้องเล่นแต่ต่อไปนี้พอคลอดปั๊บเล่นหวยตั้งแต่เกิดเลยครับท่านประธานครับ และรัฐบาลชุดนี้ ปล่อยให้ของเถื่อนเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดครับ วันนี้หมูเถื่อนเครื่องในเถื่อน ไก่เถื่อนนะฮะเยอะแยะไปหมดน้ำมันเถื่อนปืนเถื่อนก็มีเยอะแยะขายกันตาม Facebook ออนไลน์เยอะแยะมากมาย และสำคัญที่สุดสำหรับรัฐบาลชุดนี้ก็คืออะไร เป็นรัฐบาลที่เปลี่ยนให้ประเทศไทย จาก3ฤดูเป็น4ฤดูครับนี่คือผลงานท่านครับ ประเทศไทยธรรมดาเราก็จะมีฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาวนิดหน่อยอาจจะใช้คำว่านิดหน่อยนะ พอเป็นพิธีหนาวนิดหน่อย แต่รัฐบาลชุดนี้นอกจากทำให้ประเทศไทยเรามีฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวแล้ว เราเพิ่มฤดูที่4มาจากรัฐบาลชุดนี้ครับ
ฤดูอะไรครับ
ฤดูฝุ่นครับท่านประธานครับ3 เดือนครับฝุ่นตลบเลยครับ PM 2.5 ตั้งแต่มกราถึงมีนาคมครับ ภาคภูมิใจแล้วสิ ทำให้4ฤดูเกิดขึ้นในประเทศไทย คุยนักหนาว่าจะทำอะไรออกพรบคุณภาพอากาศอะไรต่างนะอากาศดีมีคุณภาพก็พูดอยู่นั่นแหละ มันน่าผิดหวัง ปิดท้ายผมไม่รู้ใครเป็นคนแต่งกลอนนี้ไว้ แต่อยากจะฝากกลอนนี้ไว้ว่า ให้รัฐบาลได้ฟังแล้วได้เกิดสำเนียกได้กระตุ้นได้เกิดจิตสำนึกซะบ้าง ถ้ายังมีอยู่ถ้ายังมีความรู้สึกว่ามียางอายอยู่ลองฟังดูนะครับ ผู้ใหญ่สร้างหนี้ใหม่ ให้เด็กไทยแบกใส่คอ กู้แล้วซุกใส่ห่อไม่ยอมให้ใครขอดู เบิกจ่ายตามใจชอบนะใครตรวจสอบก็ไม่รู้ รัฐบาลแอนหน้ากู้พวกหนูอยู่ใช้หนี้ไป บ้าใบ้ใช้อำนาจการคลังชาติขาดวินัย ใครทำชาติบรรลัยลูกหลานไซจำจงดี
ครับ ก็ขอบคุณนะครับ ถึงแม้ฝ่ายค้านจะอภิปรายไม่เห็นด้วย ก็ต้องรับกันได้นะครับ ในฐานะที่ เป็นคนของประชาชนนะครับนะ เวลาทำอะไรไปก็มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ถ้าทั้งสองฝ่ายรับได้นะครับ เราก็ทำงานกันต่อได้ สำหรับวันนี้ปิดประชุมครับ
ผมดูแล้วรัฐบาลท่านไม่ได้ทำให้ทองขึ้นราคาไม่ได้ทำให้สินค้าอะไรต่างขึ้นราคาแต่รัฐบาลท่านทำให้สิ่งนี้ขึ้นราคาครับ
ทำอะไรครับ
แป้งครับขึ้นราคาครับท่านประธานครับเพราะแป้งจากเมืองไทยมันย้ายไปอินโดนีเซียได้ครับท่านประธานครับ แล้วจะเอาแป้งกลับมาประเทศไทยต้องมีเครื่องเช่าเหมาลำด้วยครับท่านประธานครับ ไอ้นี่แหละตัวที่ทำให้แพงจริงมันคือคนที่หากินกับแป้ง แล้วก็ยังให้แป้งมาทำงานหากินอยู่ครับท่านประธานครับ
แป้งที่มาจากอินโดเนี่ยมันคุยกันไม่รู้เรื่องครับต้องให้ฟังอึ่งอ่างครับท่านเสน่ห์ ล้านกว่า ล้านกว่า มันถึงจะคุยกันรู้เรื่องครับท่านประธานด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
สภาทอล์ค